เรื่องของการโยกย้ายนายทหารค่ะเมื่อวานตอนเที่ยงนะคะมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการโดยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณจำนวน550นายค่ะเรามาดูรายชื่อที่อยู่ในความสนใจสำคัญนะคะกองทัพบกตกลงแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารองผู้บัญชาการทหารบกได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนที่37ตามคาดค่ะนะคะแล้วก็มีพลเอกธีรวัฒน์บุญยประดับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกก็ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาจากผู้ช่วยผบ.ทบ.ไปเป็นประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกพลโทพิเชษฐ์วิสัยจรแม่ทัพภาคที่4พลโทยุทธศิลป์โดยชื่นงามพวกจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศขยับไปเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะคะแล้วก็มีการขยับ ในส่วนของพลโทดาพงษ์รัตนสุวรรณจากรองเสนาธิการทหารบกขึ้นเป็นเสนาธิการทหารบกด้วยก็บอกว่าพลโทดาวพงษ์เนี่ยมีผลงานจากการวางแผนกระชับพื้นที่ในช่วงการชุมนุมเมื่อช่วงพฤษภาที่ผ่านมาค่ะ พลโทคณิตสาพิทักษ์แม่ทัพภาคที่1และพลโทธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินแม่ทัพภาคที่3ได้ขยับไปกินอัตราพลเอกในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกนะดังๆที่ก่อนหน้านี้เขาคาดหมายว่าทั้งสองท่านนี้เนี่ยจะได้ขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะโดยเฉพาะทางพลโทคณิตที่เป็นสายบูรพาพยัคฆ์ มีผลงานควบคุมการชุมนุมทางการเมืองทั้งสองครั้งทั้งเมษา52แล้วก็เมื่อต้นปี53เนี่ยนะคะแต่สุดท้ายก็ได้กินตำแหน่งอัตราพลเอกในตำแหน่งประจำค่ะแต่ว่าเห็นเขาบอกตามรายงานข่าวเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกลาโหมมีสัญญาใจกับพลโทคณิตสาพิทักษ์ไว้แล้วนะคะว่าจะให้เข้าลาย5เสือทบในปีหน้าคือปี54ด้วยส่วนตำแหน่งของแม่ทัพภาคทั้ง4ภาคนะคะมีการปรับเปลี่ยนค่ะขยับพลตรีอุดมเดชศรีตบุตรจากรองแม่ทัพภาคที่1ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่1ในส่วนของพลตรีอุดมเดชนี่เป็นรุ่นน้องสายบุรพาพยัคฆ์อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ถูกคาดหมายว่าจะได้ดำรงตำแหน่งหลักในการโยกย้ายรอบต่อไปด้วยพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่2นะคะก็ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่2นะคะพลโทวันทิพย์ว่องไวแม่ทัพน้อยที่3เป็นแม่ทัพภาคที่3แล้วก็อีกหนึ่งภาคค่ะพลตรีอุดมชัยธรรมาสาโรรัตน์จากรองแม่ทัพภาคที่4ก็ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่4คือทุกคนนี้จะอยู่ในภาคเดิมที่อยู่ดูแลพื้นที่อยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ